ใส่งามๆครับผม ตัวที่สองครับผมมันมันเต็มงามครับ สามครับ มัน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  สวัสดีครับเพื่อนๆนานาที่รักในการตกปลาและท่านผู้ชมทุกท่านครับผม มื้อนี้มาพบกับผมสุนันท์ออนทัวร์นะครับ มื้อนี้ผมกับพามาทัวร์อ่างเก็บน้ำหนองค้อคือเก่านะครับผม มื้อนี้ก็เป็นเสาร์วันอาทิตย์นะครับผมวันที่สิบเอ็ด เดือนกรกฎาคมนะครับผมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ มื้อนี้ก็เป็นวันหยุดนะครับผมก็ได้ออกไม้นะครับตกปลานะครับผม สิมีผลงานให้เพื่อนๆนาๆได้รับชมกันบ่นะครับ มื้อนี้ก็ฟ้าฝนบ่เป็นใจนะครับผม ฟ้า ฝนตกนะครับ ฝนตกลิ้นนะครับ สิเป็นจังใดก็ รอลุ้นรอติดตามชมนะครับผม ผลงานก็อาจจะยังบ่หลายนะครับในช่อง YouTube นะครับผม เพิ่งหัดเรียนนะครับ ผลงานก็พอมีให้เพื่อนๆนาๆได้รับชมใน Facebook อยู่นะครับก็ลองเข้าไปติดตามชมเบิ่งนะครับ มาตกปลามื้อนี้ก็มาตามล่าปลานิลนะครับผม มาตกปลานิลนะครับผม เขตชลบุรีระยองนะครับปลานิลจะเยอะอยู่นะครับ เบ็ดก็ลงเรียบร้อยแล้วนะครับผมมื้อนี้เอามาเจ็ดคันนะครับ แล้วนี่ก็เป็นเวลาเจ็ดโมงนะครับผม เจ็ดโมงตรงนะครับ เป็นยังไงก็รอลุ้นกันนะครับผมจะมีผลงานบ่เนาะ ก็ฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในเด้อครับเด้อ ช่องน้อยๆกำลังหัดเล่นนะครับ พร้อมเราก็ ไปลุยกันครับผมครับผมบรรยากาศยามเช้านะครับผม บรรยากาศมื้อนี้นะครับ ฟ้าฝนบ่เป็นใจนะครับผมมื้อนี้ อยู่ตั้งที่ ฝนตกนะครับพายุเข้า ให้เบิ่งบรรยากาศรอบๆนะครับผมมื้อนี้วันอาทิตย์ นี่ก็ยังบ่ทันได้มีคนมานะครับผมฝนตก คนก็ยังบ่หลายเท่าใดนะครับ ฝั่งพุ่นก็อาจจะมีคน หลายอยู่นะครับ บรรยากาศครับผมบรรยากาศ ที่มีผลงานให้ เบิ่งให้รับชมกันมาเนาะมื้อนี้เนาะ เบ็ดก็ลง ได้ประมาณสิบนาทีแล้วนะครับผมยังเงียบอยู่นะครับตอนนี้ ลมก็แรงขึ้นก็แรงนะครับ รอลุ้นรอเชียร์เป็นกำลังใจให้เด้อครับเด้อสิมามาน้อมื้อนี้
พระเอกมาจนได้
มาแล้วครับผมแต้มแรกมันมาครับ ใส่งามๆครับผม ตัวที่สองครับผมมันมันเสมงามครับ ครับผมตัวที่สามครับมัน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  เอาละครับหัวหน้าโมด <laughs> ขาเมาลืมเบ็ด <laughs> ขาเมาลืมเบ็ด
อย่าเว้าอย่าเว้า
มามามาแล้วมาแล้วตัวที่สี่
สายสวยครับสายสวย
ลากขึ้นมาลากขึ้นมา เออ มัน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 
สุดยอดครับสุดยอดวันนี้ครับ ในหมายหมายที่ว่าบรรยากาศไม่ค่อยดีครับ วันนี้พอได้ตัวครับ
สุดยอดสุดยอด ใน มือฝ่าฝนมาเปลี่ยนใจนะครับผมผลงานมื้อนี้ สิเป็นอย่างไรก็มาเบิ่งกันเด้อ ในจักหาง